สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมแชมป์พิมพ์นิยมอีกแล้วครับท่าน นะฮะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 13 นะครับ ยังเป็นน้องใหม่อยู่นะครับ เพิ่ง EP ที่ 13 นะครับ ก็มีเครื่องรางนะฮะ เครื่องรางล้วนๆเลยวันนี้เครื่องรางล้วนๆเลย ตอนนี้คือ พี่ๆที่ชอบเครื่องรางนะครับ ก็ เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาโทรสอบถาม มีมานัดชม มีมานัดดู มีเช่าครับ มีเช่าไปมั่งนะครับ บางท่านก็ให้ส่งนะครับ ให้ส่งอะไรเงี้ย มีหลายชิ้นนะครับ บางทีผมเอามาไลฟ์เนี่ยไม่ชอบนะครับ มาดูที่ ยังไม่ได้ไลฟ์นะครับ ก็มีหลายท่านนะครับที่แบ่งไปอยู่นะครับ ตอนนี้ ผมเริ่มมี FC แล้วนะครับ นี่คุยก่อน เริ่มมี FC นะครับ เขาชอบนะฮะ เพราะว่าไม่มีใครเอาเครื่องรางมาไลฟ์เลย ไม่มีใครเอาเครื่องรางนะครับ ผมเป็นคนชอบเล่นเครื่องรางซะด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องรางเนี่ย มันเป็น handmade เนาะ เป็นของทำมือนะครับ การทำเก๊เลียนแบบอะไรเงี้ย ถามว่ามีไหม มันมีอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยคือเราดูรักเป็น เราดู เชือกได้ เราดูความเก่าความแห้งได้ ดูอะไรได้ มันก็จะจบนะครับ จบโดยทั้งหมดทั้งมวลนะ เล่นง่ายนะครับ เล่นง่าย แล้วกรรมวิธีการสร้างนะครับ เขา มีอะไรพิเศษในนั้นหลายอย่างนะครับ อ่ะ วันนี้ไม่พูดเยอะนะครับ ไม่พูดเยอะ ไม่โม้กันเยอะนะ เดี๋ยวมาเริ่มเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย เอานี่ก่อน อันนี้นะครับ อันนี้ ชัดไหมแป๊บนึง ไม่ชัด นี่ ชัดเลย ดอกนี้นะครับ เป็นตะกรุดหนังเสือนะครับ เป็นตะกรุดหนังเสือเบามากนะ นี่เบามากนะครับ เบาแบบเบามากนะครับ เป็นตะกรุดหนังเสือหลวงพ่อเต๋นะครับ หลวงพ่อเต๋ นะฮะ ตะกรุดหนังเสือนะครับ เป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดหนังเสือนะครับสามห่วงหลวงพ่อเต๋นะครับ
ลองดูรูปภาพเหล่านี้
นี่นะฮะ มีนะครับ นี่ผมเปิดให้ดู เป็นหนังหน้าผากเสือ นี่ นะครับ เป็น นี่พ่อเต๋คงทองนะครับ วัดสามงามนะฮะ นี่ นะครับ เป็นตะกรุด เดี๋ยวนะผมจะพยายามเปิดให้พี่ๆ FC ได้ดูนะครับ ดูของเราดีกว่า อันนี้ดีกว่าดูง่ายกว่านี่ของเราดีกว่า ดูง่ายกว่าไม่ต้องไปดูของเขาหรอกนี่ อันนี้ผมวัดให้ดูนะครับ วัดให้ดู นี่3 นิ้วนะครับ3 นิ้ว พ่อเต๋นะครับ ดูง่ายๆนะดอกนี้นะครับเป็นอะไรที่ว่าเข้าใจง่ายนะครับ เป็นหนังหน้าผากเสือนะครับนี่ ม้วนนะครับถากเชือกลงรักนะครับ ดูนะโอ้โห สุดๆนะครับ นี่ ดูนะครับดูความเก่านะครับเชือกนี่ป่นเป็นแป้งนะครับแห้งเป็นไม้แล้วนะครับนี่ยุคต้นๆด้วยนะครับดูรักนี่รักนี่แตก ละลานยิบยับยิบยับนะครับ เอาเป็นว่าตัวจริงนะตัวจริงเสียงจริงนะครับดอกนี้ไม่ต้องโม้เยอะนะครับ ไม่ต้องโม้กันเยอะนะไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับแล้วที่สำคัญนะ สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มากนะครับดอกนี้ นี่ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ เป็นหนังหน้าผากเสือนะครับ หลวงพ่อเต๋อยู่กับสายตรงดอกนี้ต้องมีเกือบแสน นะครับเบอร์ใหญ่ๆนะครับ 7-8 หมื่น 6-7 หมื่นต้องมีนะครับ หรือทะลุไปแล้วหรือเปล่ายังไงผมไม่รู้นะอยู่กับผมนะครับดอกนี้ เอาเป็นว่า หมื่นต้นๆแล้วกัน หมื่นหน่อยๆ 10,000กับอีกเท่าไหร่นิดๆนะครับ ผมจะแบ่งให้นี่ดอกนี้นะ ดอกนี้นะครับ พ่อเต๋หลวงพ่อเต๋นะครับก็โทรมาสอบถามพูดคุยนะครับ นะครับพูดคุยกันได้นะครับ คุยกันถูกใจอาจจะไม่ถึงหมื่นก็ได้แน่ มีแจ๊บๆให้นะครับ อันนี้ พิสมรนะครับ มีนามว่า พิสมรนะฮะดอกนี้นะครับมีนามว่าตะกรุดพิสมร นี่ พี่ๆเห็นอะไรไหมครับข้างในเห็นอะไรไหมเอ่ย เห็นอะไรไหมครับ เห็นไหมเอ่ย ดูรักที่เชือกนี่ โอ้โหดูแดงนี่ ดูความแดงนี่ นี่ แต่ผมจะส่องให้ดูนี่ว่า ข้างในตะกรุดเห็นอะไรไหมครับ ถูกต้องนะครับเป็นใบลานนะฮะบางคนบอกเห็นอะไรว่ากูยังไม่เห็นเลย นี่บางคนเห็นนะครับบางคนที่ดูนะครับอันนี้เป็นใบลานนะครับนี่ให้เห็นนะครับ เป็นตะกรุดใบลานนะครับเป็นตะกรุดพิสมรใบลานบางปืนนะครับหลวงพ่อแก้วนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะฮะ นี่ ดูนะครับลงรักถักเชือกนะครับปิดทองนะฮะ ดอกนี้ถักเป็นลายจักรนารายณ์นะครับ ถักเป็นลายจักรนารายณ์นะครับดูนะฮะ ดูความเก่าความแห้งนะครับดูความเก่าของทองนะฮะ ดูนะครับ สุดๆนะฮะ ดอกนี้นะครับ ก็ไม่แพงนะครับไม่แพง ไม่แพงนะครับผมยังใช้เลยนะตัวผมเองผมยังใช้เลยนะครับนี่ คนพ่อค้านะครับ ผมเองผมก็ยังคล้องนะครับเป็นตะกรุด นะฮะ อันนี้ เป็นลูกอมนะครับ ไม่ใช่หมากนะอันนี้ลูกอมมหากันนะครับ ลูกอมมหากันหลวงพ่อคงนะครับอันนี้เป็น ลูกอมมหากัน ของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเป็นลูกอมนะครับมหากัน ของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะดอกนี้นะครับเอ้ยดอกนี้ลูกนี้นะครับ ดูผมส่องให้ดูนะ โอ้โหสุดๆนะผมบอกเลยว่าสุดๆ สุดนะครับดอกเอ้ยคนจะติดดอกลูกอมลูกนี้นะ สุดๆนะครับ ผมเก็บของก็ ต้องหาที่ว่าชอบนะครับ ถึงจะเช่าเก็บนะ ฟุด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  สุดยอดนะพ่อคง ราคาจับต้องได้นะครับผมบอกเลยนะหลักพัน แบ่งให้พี่ๆนะหลักพันอยู่แล้วนะครับ นะฮะ เอามาเป็นตะกรุด อันนี้เป็นพระเอกอันนี้นะ อันนี้ผมให้เป็นพระเอกของ EP นี้นะครับ เพราะว่าผมเองก็ใช้อยู่นะดอกนี้นะผมใช้อยู่นะครับดอกนี้นะใส่ทองนะใช้อยู่ตอนนี้ก็ได้นิมนต์ทองไปก่อนนะครับ ขายก่อนนะครับเอาทองขายก่อนนะครับ คือก็ เอามาแบ่ง คนเล่นเครื่องรางนะ อย่างนี้ไม่ต้องให้บอกนะว่าที่ไหน อย่างนี้นะต้องบอกไหมว่าที่ไหน ฟุดฟุดดอกนี้คือฟุดฟุด <laughs> ดอกนี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ไม่ได้ผ่านการ แทบจะไม่ได้ผ่านการใช้ดีกว่าเนาะผมใช้ผมก็ใส่หลอด แทบจะไม่ได้สัมผัสเนื้อนะครับ แต่เขาเก่าเอง นี่ ผมไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ ผมไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ มายังไงไปอย่างนั้นเลยนะครับ ดูนะเขาวางไว้นะดูขี้ยุงนี่ครับแน่นๆดูนะยุงไปไข่โอ้โหแบบสุดๆนะครับผมบอกเลยว่าเก่า ผมส่องให้ดูนี่แบบนี่ดูยุงไข่นี่โอ้โหแบบ นี่ดูนี่เห็นป่ะ ดูยุงไข่นี่แบบ ผมนี่ ส่องให้ดูแบบ HD นะระบบ Full Option นะใสๆเลยนะ นี่ โอ้โห ดอกนี้นะยุงไข่ทั้งดอก วางไว้ไม่ต่ำกว่า30 ปีแล้วมั้งดอกนี้นะ แห้งๆนะครับ ดีนะหนูไม่คาบ ดีนะว่าหนูไม่มาแทะไม่มาคาบนะครับ นี่ เขาบอกมีปวกจะกินนะวางบนหลังตู้นะ ชาวบ้านนะครับนี่ ดูหัวโอ้โห ขนลุกนะครับบอกเลยนะ บอกเลยว่าขนลุกนะครับ ดูความเก่าและความเดิมนะ ความเดิมๆนะไม่ได้ผ่านการใช้นะครับนี่ ดูโอ้โหสุดๆนะครับ หัวท้ายนี่ รอยเหมือนไม่ได้ผ่าน การใช้เลยนะครับ ไม่มีรอยล้างของเชือกเลยนะครับ หรืออาจจะมีมั่งนะเล็กๆน้อยๆนะครับ มีมั่งเล็กๆน้อยๆนะครับโอ้โห ดอกนี้นะครับ ดอกนี้นะแท้ทุกตานะครับผมบอกเลยนะ ครับ การันตีทุกสนามนะครับทุกสถาบันด้วยนะครับใครดูเก๊นะครับ ต้องเลิกเล่นพระ <laughs> ผมไม่ได้ว่านะดอกนี้นะถือไปให้วินมอไซค์หน้าปากซอยดูนะครับ เขายังดูได้นะแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้นะตอนเย็นๆ แถวหน้าโรงงานแถวริมฟุตบาท หน้าเซเว่นอะไรเงี้ยไปให้ดูเนี่ยว่าแท้ไหมเนี่ยโอ้โห เขายังดูแท้ได้เลยนะครับดอกนี้นะเด็กอนุบาล ยังดูได้นะดอกนี้นะครับ โอ้ ดอกนี้นะ น่าใช้แล้วสมบูรณ์มากนะครับ ก็ขายหลักหมื่นต้นๆนะหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ยครับ ไม่แพงนะ ผมบอกเลยนะแบ่งปันแล้วนะราคานี้นะแบ่งปันแล้วมีคนต่อหลายคนนะ 7,000 6,000 5,000 8,000 โอ้โหผมซื้อมาบอกเลยนะหมื่นกว่า หมื่นกว่านะครับหมื่นกว่าดอกนี้นะ ดอกนี้หมื่นกว่า อ่ะมา นี่อีกนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาเช่ามาใช้นะครับเช่ามาใช้นะครับ ผมเป็นคนชอบผมเป็นคนเกิดวันพุธนะครับบอกเลยว่าเป็นคนเกิดวันพุธ ก็ชอบนะครับเป็นพวกเศียรครูนี่ คนมีครูนะครับ อันนี้เป็นกะลานะครับเป็นกะลา แกะเศียรครูนะครับหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับ อันนี้เป็นกะลานะฮะเศียรครู ยุคต้นๆนะครับยุคต้นๆเลย นี่ผมได้มาเจ้าของเขาเรียกมาแบบนี้แล้วนะครับทองนะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า 4-5 กรัมนะหนักนะความหนานะครับทองหนาอยู่นะ หนาอยู่นะครับทองเลี่ยมโบราณด้วย เลี่ยมทองโบราณด้วยนะครับ เปอร์เซ็นต์ทองเปอร์เซ็นต์ดีนะ ไม่ได้แบบ เลี่ยมแบบโหลอะไรอย่างงี้นะนี่ งานพวกนี้ก็คือต้องสั่งทำนะสั่งเลี่ยม อันนี้เป็นเศียรครูนะครับ เป็นของหลวงพ่อน้อยนะฮะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับ เศียรครู ดูง่ายนะดูง่ายอยู่นะครับ นี่ แบ่งปันได้นะครับ โทรมาแบ่งปันได้นะครับอันนี้เป็นลูกศิษย์ส่วนอันนี้เป็นลูกศิษย์นะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อปิ่นนะเป็นหลวงพ่อปิ่นนะครับ ดอกนี้นี่ หลวงพ่อปิ่นวัดศรีสะทองนะครับดูลายเซ็นนะ จริงๆนะครับกะลาหลวงพ่อน้อยหลวงพ่อปิ่นก็เป็นคนจานนะครับ ผมตั้งใจว่าเช่ามานะครับ จะทำ3ห่วง เอาไว้คล้องตรงกลางนะครับ จะทำ3ห่วงเอาไว้คล้องตรงกลางนะผมก็เป็นคนเกิดวันพุธนะฮะ อยากได้นะครับอันนี้เช่า มาบนห้างเลยนะครับ อันนี้เช่ามาสมัยตอนอยากได้มากนะครับ อยากได้นะผมเช่ามาหลายหมื่นนะบอกก่อนเลย ว่าเช่ามาหลายหมื่นวันนี้ก็เอามาล้มมวย เอามาแบ่งปันนะครับเมื่อเวลาที่เราดูได้แล้วนะครับ เราดูเป็นเราศึกษาแล้วนะ เราก็ใช้ของหลวงพ่อน้อยนะครับ นี่เป็นพ่อปิ่นนะครับ ตัวจริงเสียงจริงดูง่ายนะครับนี่ มีจานเลิกนะครับอันนี้ เป็นยันแบบ หนุนดวงยันเลิกนะครับอันนี้ข้างนะ อันนี้มีตะกรุดทองคำด้วยนี่ มีจาน ทุกอย่างนะครับ นี่ดูนะครับ ใครอยากได้ก็แบ่งปันนะครับ หมื่นนิดๆนะหมื่นนิดๆก็แบ่งแล้วนะครับแบ่งแล้ว ไม่ห่วงนะครับของผมเยอะนะเครื่องราง เยอะมากนะครับผมบอกเลยว่าผมชอบใน พุทธศิลป์ในการแกะ ในการทำนะครับในการลงจานอักขระ ในการวิธีการสร้างนะครับ ในการโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับ พวกนี้คือ ไม่ใช่ทำนึกจะทำทำนึกจะปั๊มปั๊มนึกจะเทหล่อหล่อนะครับไม่ใช่นะครับ เครื่องรางนี่ผมศึกษามา นานพอสมควรอยู่นะครับ พอสมควรอยู่นะครับ ก็ คัดสรรนะเอาที่ดูง่ายๆนะครับ มาลงในช่องนะครับลงในช่อง YouTube นะครับช่องแชมป์พิมพ์นิยมนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับอยากให้ พี่ๆนะครับที่ติดตามดูก็ได้เข้ามาดูมาชมนะครับ จะได้มีลูกค้านะฮะมี FC นะครับผมบอกเลยนะพูดแบบตรงๆเอาตรงๆคุยกันนะครับ เอาดูง่ายๆนะคัดสรรของง่ายๆดูง่ายๆดูเข้าใจง่ายนะครับ มาแบ่งปันนะครับราคาที่จับต้องได้นะครับ เอาราคาความเป็นจริงนะเอาความเป็นจริงที่จับต้องได้นะครับ ไม่ใช่ว่าราคาเวอร์อยู่ยอดตึกนะครับ ราคาที่แบบเราจับต้องได้นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ดูง่ายๆนะ สามขวัญปากเจาะนะครับ สิงสามขวัญนะครับปากเจาะดูนี่นะฮะ สิงสามขวัญปากเจาะนะครับดู เขาใช้มาพอสมควรนะครับ แตกลายงามหมดแล้วนะรากผักชีขึ้นแล้วนะนี่ นะครับ เป็นขนก็เรียกขึ้นขนขึ้นรากผักชีนะครับ ดูง่ายนะครับดอกนี้ เฮ้ยตัวนี้ก็สิ่งตัวนี้ก็ ไม่ถึงหมื่นละกันเอาไม่ถึงหมื่นละกันนะครับ ขายไม่ถึงหมื่นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระเอกนะครับของ EP นี้นะฮะ อันนี้เป็น ม้านะครับ ม้าอาชานะครับม้าขาวนะดูนะ เห็นงาขาวๆอย่างนี้นะครับไม่ได้งาใหม่นะครับ งาไม่ได้ใช้นะครับอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้งาไม่ได้ใช้นะครับเขาเรียกวินเทจมาผมระเบิดออกนะครับ นี่นะครับอาชานะครับ ม้าขาวนะครับ หลวงพ่อเฮงวัดเขาดินนะครับ search Google ดูได้เลยนะฮะ search Google ดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับ ไม่ได้ผ่านการใช้ใดๆเลยนะครับดูงานะครับความแห้งนะฮะลั่นนะครับ ตามอายุนะครับ ตามอายุตามเวลานะครับ ผมระเบิดกรอบออกนะครับทิ้งไว้ลั่นเลยนะครับ โดนอากาศ <coughs> โดนอากาศนะครับแต่ไม่ได้แตกไม่ได้หักนะครับ ไม่ได้มีซ่อมนะครับนี่ไม่ได้มีการซ่อมนะครับ ไม่ได้มีการซ่อมใดๆนะครับผมรับประกันให้นะฮะ นี่ อาชาม้าขาวนะครับหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินนะครับ <coughs> อันนี้เป็นกรอบกระจกนะครับ พ่อเดิมนะฮะ กรอบกระจกวัดหนองโพนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับดูความเก่า นะครับดูทองนี่เขาเรียกไม้ยังหนานะครับ ทองนะฮะ เนี่ยโบราณนะครับ กรอบกระจกทรงกลมนะ ตัวประมาณเหรียญ5นะครับ ประมาณเหรียญ5 บาทนะครับ น่าจะหมุนได้นะ หมุนได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนนี้เป็น โคชสิงห์นะครับ เป็นโคชสิงห์ตัวนี้เป็นปูยิ้มนะนี่ ตัวนี้นะครับเป็นปูยิ้มนะครับโอ้โหสุดติ่งนะครับดอก อันนี้สุดติ่งนะครับตัวนี้สุดติ่งนะครับ โคตรของโคตรเก่านะครับบอกเลยว่าเก่าจัดนะครับ เก่าจัดนะครับ เป็น โคชสิงห์เนาะอย่างเงี้ยโคชสิงห์ปูยิ้มนะครับ โคชสิงห์ปูยิ้มวัดหนองบัวนะครับ เลี่ยมทองด้วยนะฮะ พี่ๆท่านใดนะครับ FC ท่านไหนนะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับแอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ ผมแบ่งปันให้ทุกราคานะครับ แบ่งกันได้ผมแบ่งให้อยู่แล้วนะครับ แบ่งได้ผมแบ่งให้อยู่แล้วนะครับพยายามหาของนะฮะหาของที่แบบ ดูง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับมาแบ่งให้พี่ๆ FC นะครับ ในช่องของแชมป์พิมพ์นิยมนะครับได้ติดตามได้รับชมนะครับได้แบ่งปันไปใช้นะครับ นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 13 แล้วนะครับก็ อยากให้ ยังไงดีก็คืออยากให้พี่ๆนะครับดูแล้วชอบก็ โทรมาสอบถามกันได้นะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับพ่อค้าก็อยากขายนะครับตอนนี้นะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดี